วันนี้ก็ วันหยุดครับ วันอาทิตย์ เดือน มกราครับ สิบแปดครับสิบแปดมกรา เอาบรรยากาศสวนยางครับ พอเบิ่งสวนยางให้ระบบน้ำครับมื้อนี้ เสียหญ้าออกไปแล้วนะครับ เลาะเบิ่งเลี้ยงงัวให้พร้อมครับ งัวอยู่บ่ครับ ปล่อยงัวไปนำนะครับ แม่เพิ่นมาลิดลิดแหนงเอาครับ เกิดขะแหนงเด้ ขะแหนงมันขึ้นหลายครับได้กินปุ๋ยกินน้ำ นี่ใส่ ปั๊มโซลาร์เซลล์อยู่ เถียงนะครับ ว่าน้ำสิมาฮอดใดนะครับ จะมีอีกบ่อหนึ่งนะครับบ่อหนึ่งอยู่เทิงนะครับ ยังไม่ได้เปิดนะครับตัวนี้ เบิ่งระบบน้ำ น้ำก็จะขึ้นมาฮอด โอ้ขึ้นมาหลายนะครับ ตัวนี้แดดจัดนะครับ ใส่อยู่แผงเดียวครับตัวนี้ น้ำขึ้นมาไปแล้ว ระบบน้ำ เทียบน้ำยศนะครับ ขึ้นมา ประมาณ ผมว่าเหลืออยู่ไรหนึ่งนะครับ <coughs> ส่วนมากจะเปิด เปิดหากันนะครับโซลาร์เซลล์ดันหากัน แผงบน แล้วจะดันมา ลงมาหาแผงใต้ครับ ดันรับกันนะครับ ยางอยู่นี่ประมาณหก เจ็ดร้อยต้นนะครับพันหกร้อยครับ กำลังแตกยอด ขึ้นนะครับ เตียงงัวไปนั่งครับพี่น้อง งานลายฟังนี่ บรรยากาศเสาร์อาทิตย์ หยุดงานเนี่ย ก็รอเอาเบิ้งนะครับ มารอเบิ้งว่า ต้นใดมันมีแขนงขึ้นนะครับ จะเป็นแขนง เดี๋ยวหาเบิ้งต้นที่มีแขนง กระลิดแขนงออกนะครับ เพื่อให้ มันบริรับสารอาหารนะครับ ปุ๋ย ที่เราใส่ไป จะให้มันแตกขึ้นเหลือยอดเดียวนะครับ เพราะยังบ่ได้จง ให้มันเป็นพุ่มนะครับ สงสัยแม่เพิ่น ขึ้นมาดิดมาละดิดไปแล้วนะครับ เด็ดแขนงออก ถือว่าน้ำก็ ใส่ได้อยู่ครับ เปิดอยู่บ่อเดียวนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ ใส่ระบบ น้ำหยด หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคลองครับ ถือว่าได้การครับ รับ ช่วงหน้าแล้งครับ หน้าแล้งแล้งจัดครับ ถ้าเปิดอีกบ่อหนึ่งครับ ทั่วกันหมดเลยครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดนะครับ พักไว้นะครับบ่อนะ มันจะเป็นแขนงจังซี่ครับพี่น้อง <coughs> แขนงที่มัน แตกออกมานะครับนี่ ต้นที่มันสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็เห็นงาม ต้นที่มันบ่สมบูรณ์ ตัดออกนะครับ แต่บ่ได้เอาแนวตัดมาตัด หักออกเลย <coughs> ต้นนี้ก็น้ำหลายโพดต้องใส่ท่อแตก เสียหญ้าไปรอบหนึงแล้ว แม่เราไปดิด ยางไปดิดแขนงออก อากาศเริ่มร้อนนะครับ นี่อากาศในสวนมาฝากยางกัน ต้นกันหน่อยนะครับถ่วมหัวก็มี อัดปุ๋ยเข้าไปครับ ถ้าเรามีน้ำ เร่งช่วงนี้นะครับน้ำ แรง ต้นนี้ ต้นนี้ถ่วมหัวแล้วครับตัวนี้ จะประมาณเกือบสองเมตร แต่มันก็บ่เสมอกันเนาะมีต้นน้อยต้นใหญ่ คลิปนี้ก็เอาคลิปในสวนยางมาฝากครับ วางระบบน้ำให้น้ำสวนยางครับ หลังจากที่เราเสียหญ้าออกไปแล้วครับ ดูแลได้นะครับ มีระบบน้ำมี นั่นมันก็แตกยอดขึ้นไปเร็วครับ ปีหนึ่ง ท่วมหัวแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณในการรับชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ติดตามครับผม ขอบคุณครับ